แกะกล่องลำโพงบลูทูธเล็กแต่แจ๋ว KINYO V แปด เป็นไงมาดูกันของลำโพง KINYO V แปด ออกมานะครับ โอ้โห ต้องบอกเลยว่าเอกลักษณ์ของเขานี่คือเห็นเลยว่าเป็นหน้าจอ rgb แบบนี้นะครับสวยงามมาก
เดี๋ยวลองลองมา
เปิดกันดูนะ ไฟ rgb จะสวยขนาดไหน
Bluetooth.
เป็นไงครับเสียงที่เราเปิด
หลังจากที่กระหึ่มมากๆเลย
เราจะเห็นเลยล่ะว่าความสวยงามของ V แปด ตัวนี้ก็คือไฟ rgb ตรงนี้นะครับ ซึ่งเป็นเหมาะมากๆ เป็นสไตล์ gaming cyberpunk เลยล่ะนะครับนะครับ ก็เป็นลำโพง สิบ วัตต์นะครับ ซึ่งมีให้ถึง สอง ตัวเลยนะนะครับ ก็คือตัวนี้รองรับบลูทูธ ห้าจุดสาม เลยนะลำโพงซับวูเฟอร์อยู่ตรงนี้นะครับ และที่สำคัญก็คือเป็นที่ชาร์จแบบ ยู เอส บี ซี มีช่องเสียบเมมเพิ่มนะครับ แบบ micro SD ด้วยนะครับ ที่ขาดไม่ได้เลยคือมีแบตในตัวถึง หนึ่งพันแปดร้อย มิลลิแอมป์นะครับ สามารถใช้งานได้ถึง สาม ชั่วโมงเลยนะ แล้วสำหรับปุ่มควบคุมนะครับ ปุ่ม power ปุ่ม play ปุ่ม next forward นะครับ ปุ่ม to wireless นะครับ แล้วก็ตรงนี้เปลี่ยนแสงได้นะครับ อ่าเดี๋ยวลองมาดูกัน เปลี่ยนโหมดแสงได้นะ ถ้ากด และถ้ากดคา ก็จะเปลี่ยนระบบโหมดของไฟได้นะครับ แล้ว double click นะครับ ก็จะเป็นการปิดแสงได้นะครับ เผื่อใครไม่ชอบแบบนี้เลยนะครับ ก็เจ๋งดีนะครับ ไฟ rgb สวยมากนะครับ เหมาะกับสไตล์ gaming เลยนะนี้เรามาทดสอบการเชื่อมต่อบลูทูธกันนะครับ
คราวบอกเลย
ก็ไปที่บลูทูธของ Android เลยนะครับ แล้วเราก็จะเจอ V แปด ขึ้นมานะครับ แล้วเราก็กดเชื่อมต่อได้เลยนะครับ แค่นี้
Bluetooth connected.
ง่ายๆแค่นี้นะครับ ก็สามารถ Connect ได้แล้ว คราวนี้เรามาลองทดสอบลำโพง KINYO V แปด กันดีกว่าครับ ว่าเสียงจะกระหึ่มขนาดไหน โดยรวมนะครับผมบอกเลยว่าเป็นลำโพงราคา สามร้อย บาทที่มีไฮไลท์ก็คือไฟ rgb แบบนี้นะครับ โดยสำหรับเสียงที่ได้นะครับ ว่าจะออกเป็นเสียงที่มีความอวบอิ่มนะครับ และเบสที่ออกมากำลังดีเลยนะครับ ถ้าถูกใจนะครับ สามารถกดซื้อได้จากตะกร้าด้านล่างได้เลยนะ วันนี้ไปแล้ว สวัสดีครับ